สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับเกลอีกแล้วนะคะ กับเกม FC Mobile เกมฟุตบอลระดับโล
โมบาย โล
กเลยก็ว่าได้ นะ ก็ วันนี้ก็เพชร เยอะค่ะ มี 7,600 เพชรค่ะเขามีโอกาสสุ่มกิจใหม่นะคะ เป็นกิจกรรมใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะสุ่ม 7,500 เพชรไปเลย เพราะว่ามันขายได้นะคะ นี่ไง นี่ไง ขายได้ อ๋อ มี Carnival เสริมมาด้วย
เย่
รางวัลที่เป็นไปได้มี Carnival ด้วย ออร์แกนไทม์หา Carnival นี่นะ
เย่เย่คานิเวล
เผื่อจะได้อะไรแบบนี้ จะได้หลากหลาย แต่ขายได้ไม่ต้องห่วง เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
นี่มีเงินอยู่
ยู
3,300 ล้านบาทนะคะ
โอ
ก็คือถ้าสุ่มแล้วไม่โอเค ไม่ชอบไม่ถูกใจ
ก็ขาย
ก็ขายไปเลย ไม่ยากเย็นอะไรนะคะ เพราะว่าชิลค่ะ ชิลนะคะ
ชิว
เพชรเยอะค่ะ เดี๋ยวเกลก็หาเพชรมาใหม่ได้ ไม่ต้องซีเรียส เกลไม่เคยซีเรียสอยู่แล้วเรื่องเพชรนะคะ เดี๋ยวก็มีมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลุ้นกันเลยดีกว่านะคะ กด
กด
อ้าว อันนี้เป็นแพ็คเดียวนะคะ ไม่ใช่2แพ็คนะคะ ก็เดี๋ยวนับแสงกันเลยดีกว่า แสงที่1ผ่านไป แสงที่2เอากี่แสงดีนะ สัก 4-5 แสงไหม แสงที่3นะคะ แสงที่4กดเลยแล้วกัน สายฟ้าฟาดนะคะ CDM ว้าว
สี่ สี่เรียง
100พอจบ เลิกนะคะ <laughs> มาเกลทำการไปขายดีกว่า เกลว่าเกลจะเอาไปแลกเปลี่ยนดีกว่านะคะ เพราะว่า ไม่เสียภาษีค่ะ จะเหลือ 15 ล้านเต็มนะคะ แต่ว่าถ้าไปขาย ข้างนอกอ่ะ มันจะไม่ได้ 18 ล้าน7แสนนะคะ มันจะเหลือประมาณ 13-14 ล้านนะคะ เพราะเสียภาษีเยอะมาก เคยแล้วนะคะ อาจจะได้ประมาณ 13 ล้านกว่า 13 ล้าน5หรือ 14 ล้านนะคะ จะได้ถูกกว่าเนาะ เดี๋ยวทำภารกิจ เพื่อที่จะ ลุ้นนะคะ 3 อย่างสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ อยากสุ่มนะคะ อยากสุ่ม ทำภารกิจสุดท้ายกันนะคะ เลือก ปารีสไปเลยละกัน รอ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  โหอลังการมาก สุดๆโคตรเท่เลยอะ อลังการมาก ชอบอะ โหมดแชมเปี้ยนนะคะคือที่สุดเลย อย่างสวยเลย ไป ดูซิว่าจะยากไหมนะ มีแววน่าจะยากนะคะเพราะว่าเป็นรอบสุดท้ายด้วยเป็นแชมเปี้ยนด้วย โอ้โห มาถึงเกลก็โดนเลยหนึ่งเม็ด
เจอเลย
หนึ่งเม็ดโอ้ย สิเป็นลม
แม่สิเป็นลมแล้ว
ใช่เข้าแล้วหนึ่งเม็ดแกน
โอ้
หนึ่งลูกผ่านไป แล้วแม่จะรอดไหมเนี่ย
เนี่ย
มีแววว่าจะแพ้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันดูแลดูยากจังเลย คล้ายๆหมวกกันน็อกอะแกน
อือฮึ
เพราะหมวกกันน็อกก็ยากแบบเนี้ยแหละ นี่แบบเล่นแป๊บเดียวเขาเข้าเกมแล้ว เข้าหนึ่งลูกแล้วโอ๊ย จะรอดไหมเนี่ย ยากนะเนี่ย ยิงยิงยิงเขาไม่เปิดโอกาสจังหวะให้เรายิงเลยอะ
ยากเหรอ
พี่เขาใจร้ายอะพี่อีกทีมหนึ่งอะ
โอ้ย
อยากร้องไห้ แล้วแม่จะผ่านไหมเนี่ยเจอหมวกกันน็อกทุกวันนี้ยังไม่กล้าเข้าไปเลยกิจนั้นอะ 4-5 รอบแล้ว ไม่เคยผ่านเลย จะรอดไหมเนี่ยเขาได้หนึ่งลูกแล้วอ่ะ
แม่ถ้าเกิดว่ามันง่ายกว่าหมวกกันน็อกใช่ไหมแม่ก็อาจจะชนะก็ได้เพราะหมวกกันน็อกแม่ยังเสมอเลย
เออไม่แน่หรอกเนาะ
ตอนเตะเข้าอะเสมอ
ใช่ปะ
อืม
แล้วก็มาโดนจุดลูกโทษแพ้ปะ
ใช่
เครียด เริ่มเครียดละ แล้วคือจะครึ่งเวลาแล้วอะแม่ยังไม่เข้าสักลูกเลย แล้วจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหเขามาจากฝั่งเราอะ ยากแล้วยากแล้ว
แม่สิเป็นลม
เป็นลมเลย แกเอ้ยแม่เขาไม่มีโอกาสเลยอะแม่ไม่มีโอกาสยิงเลยอะ
สิเป็นลม
แล้วจะรอดไหมเนี่ย เริ่มเครียดเริ่มเครียดครึ่งเวลาผ่านไป ไวมากแล้วแม่ยังไม่ได้สักลูกเลยเขาได้ลูกหนึ่งแล้วอะ
ครึ่งเวลาเวผ่านไป
เอ้ย บุกอย่างเดียว นั่นไงเขาแย่งลูกแม่อีกแล้วอะ
อีกลุ
โอ้ยต้องทำเวลาแล้ว ยิงยิงได้ไหม เย้เข้าแล้วเย
ยิงได้ไหม เย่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 
้ แกนไม่เข้าแล้วหนึ่งเท่าต้องทำเวลาอีกลูกหนึ่งถึงจะชนะ
ดีใจ แม่ดีใจไหม
ดีใจสิเครียดอยู่ กลัวแพ้ต้องมาเล่นใหม่ไงมันเสียเวลาไงลูกมันแบบ
อืม
ไหนๆเราก็เข้ามาเล่นแล้วก็ให้เต็มที่ไป
เต็มที่ไป
แต่ถ้าไม่ผ่านจริงๆก็ต้องเล่นใหม่อ่ะ แต่ก็จะพยายาม ทำไมเกม football มันยากขนาดนี้นะ แม่เล่นไม่ค่อยเป็น ทุกวันนี้เขาสอนปั่นโค้งแม่ยังปั่นไม่เป็นเลยลองแล้วลองอีกลองแล้วลองอีกยังปั่นไม่เป็นเลย
หนูก็ปั่นไม่เป็นค่ะ
ลองแล้วลองอีกลองแล้วลองอีกอยู่นั่นแหละ ไม่เข้าอีกแล้ว แกนก็ลองแล้วใช่ปะก็ยังปั่นไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่ปั่นไม่ได้ยังไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร
นั่นน่ะดิ แม่ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน FC สอนทุกเม้นต์อะ ทุกคลิปอะ แม่ก็ยังปั่นไม่เป็นแม่ลองกดแต่นะกดซ้ายกดขวาหมุนไปหมุนมาก็ยังไม่เป็น อ้าวยิง โอ้ยเบาเกิน ลุ้นลุ้นยิงได้ไหมโอ้ยไม่ได้อีกแล้ว เย้เข้าแล้วชนะแล้ว
เย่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 
ดีใจจุงเบย
แม่ดีใจจุงเบย
ดีสิแม่ไม่ต้องมานั่งเล่นใหม่ไง แม่จะไปลุ้นของรางวัล ท้ายแมตช์ ดีใจดีใจ เส้นเล่นทุกแมตช์ให้เสร็จเพื่อรับรางวัล เลือกไม่ถูกเลยอะค่ะ เพชร 5,000 เพชรฟรี หรือจะเอา นักเตะ102ถึง107ดี มัดเคก็ดีดีทุกอย่างเลยโอ้ยเลือกไม่ถูกอะ เดี๋ยวให้ FC เป็นคนช่วยเลือกแล้วกันว่าเอาอันไหนดี
โอเค FC ก็คือหนูเอง
FC ให้ FC เลือกดีกว่า โหดีทุกอย่างเลยอะรอบเนี้ยเลือกยากมากเลยอะ เพชรก็อยากได้102ถึง107ก็อยากได้ แต่ถ้า102ถึง107แล้วถ้าได้103 102อะเครียดเลยทีนี้
อืม
เอาไงดี มัดเคก็ดี เลือกไม่ถูกเลย เอาอะไรดี FC ว่าอันไหนคุ้มสุดก็คอมเมนต์มานะคะ คอมเมนต์มาบอกเกลด้วยเด้อ เกลจะได้เลือกนะคะ ก็ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ พอแล้วปิดคลิปแล้วค่ะ
ปิดคลิปเลย
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ FC นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe ให้เกลด้วยนะ
เพื่อเป็นกำลังใจ
ใช่ ในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ bye bye บุยบุย
บุยบุย
ไปแล้วค่ะ